จากกรณีสาวท้องรายหนึ่งได้ผูกน้องหมาไซบีเรียน ชื่อน้องหมวยเล็กไว้ในห้องน้ำก่อนใช้น้ำร้อนราดไปบนตัว จนกลายเป็นบาดแผลไปทั่วตัวค่ะ ซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้กับบรรดาคนรักหมาเป็นอย่างมาก โดยขณะนี้ค่ะหมวยเล็กได้อยู่ในความดูแลของเจ้าของใหม่แล้ว และได้มีการตั้งชื่อใหม่ว่าเล็กๆ อีกทั้งทางด้านเจ้าหน้าที่ เอส โอ เอส Animal Thailand ได้เข้าแจ้งความเอาผิดกับสาวท้องคนดังกล่าวแล้วด้วย ที่สภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตค่ะได้แห่วิพากษ์วิจารณ์การกระทำของสาวท้องคนนี้พร้อมแสดงความห่วงใยน้องหมาที่ยังอยู่ในบ้านอีกสามตัว เนื่องจากเกรงว่าอาจจะถูกทำร้ายด้วยค่ะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บูมเทยกะทะ เจ้าของเพจเทยกะทะ และเจ้าของร้านหมูกระทะ เทยกะทะ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า น้องหมาที่ยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกับน้องหมวยเล็ก น้องหมาที่โดนน้ำร้อนลวก ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ ตอนนี้บูมได้รับน้องมาดูแลต่อแล้วค่ะ